สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญพารวยครับพ่อแม่พี่น้องครับ อ่าเมื่อนี้แอดกับพาพ่อแม่พี่น้องมารู้จักกับตัวเลขปู่ห้าเจ็ดแปด หลังจากที่ส่งสายไปประกบนะครับรายงานมาเรียบร้อยแล้วตัวเลขที่แน่ชัดเน้นให้เรียบร้อยสำหรับตัวเลขปู่ห้าเจ็ดแปด นะครับ อ่าเพื่อนให้เลขติดบนล่างมานะครับสองตัวก็คือสี่กับห้าครับงวดนี้ครับ สองตัวคือสี่กับห้าติดบนล่างนะครับ สำหรับ นะครับวิ่งบนล่างวิ่งหนึ่ง นะครับงวดนี้ครับ กับพิจหน้าเบิ้งเด้อครับพ่อแม่พี่น้องเบิ้งไปพร้อมๆกันนะครับ ตัวติดบนล่างคือสี่กับห้านะครับตัววิ่ง บนล่างนี่คือหนึ่งนะครับวิ่งได้ทั้งบนทั้งล่างเลยสำหรับเลขหนึ่งนะครับ ในส่วนของตัวจับคู่ให้นะครับก็ที่มีสี่หนึ่งห้าหนึ่ง สี่เจ็ดกับเจ็ดหนึ่งครับพ่อแม่พี่น้องครับตัวเน้นคือสี่หนึ่งเด้อในส่วนของตัวเลขของปูห้าเจ็ดแปด ครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่ก็ถือว่าเป็นที่น่าจับตามากๆนะครับงวดวันหนึ่งเพิ่นกับเข่าเด้อครับพ่อแม่พี่น้องสาเหตุที่แอดเอามานำเสนอก็ถือว่าเลขปูห้าเจ็ดแปดเข่า อ่า อ่าเลขปูห้าเจ็ดแปดนี่เข่านะครับแล้วก็มี อ่าเลขปูสี่ศูนย์นะครับเดี๋ยวผมก็จะ นำเสนอต่อกันไปอีกนี่นะครับโดยคลิปนี้สิมีถึงสามสำนักอยู่ในคลิปเดียวนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ อืม อะไรขอย้ำอีกรอบนึงนะครับตัวเลขปู่ห้าเจ็ดแปดงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองห้าหกสี่ อ่าปู่ให้มานะครับติดบนล่างคือสี่กับห้านะครับ คำว่าติดบนล่างคือที่เข้าใจเนาะผู้มักเล่นเลขเล่นเบอร์คือที่เข้าใจนะครับซื้อเลขเนี่ยให้ติดสี่กับห้าไว้อ่าหยิบลอตเตอรี่เนี่ยให้ติดสี่กับห้าไว้สำหรับเลขบนเลขล่าง ตัววิ่งเน้นมานะครับคือหนึ่งนะครับ วิ่งบนล่างคือกัน วิ่งหนึ่งมานะครับ สำหรับตัวจับคู่เด่นสำหรับงวดนี้นะครับเพื่อนจับคู่เด่นมากก็คือสี่หนึ่ง นะครับตัวร่องก็คือหาหนึ่งสี่เจ็ด กับเจ็ดหนึ่งครับกับเป็นตัวเลขสี่ชุดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพราะนั้นก็ลองเอาไปเป็นแนวทางเบิ้งนะครับเอาไปวิเคราะห์เบิ้งกระเทียมมีโอกาสได้โชคได้ใช้กับปูห้าเจ็ดแปดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ อันดับต่อไปคือปูสี่หาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ นี่ครับในส่วนของปูสี่หานะครับ เพิ่นให้วิ่งมากนะครับวิ่งล่างห้าเม็ดเดียวนะครับ นี่ครับ วิ่งล่างห้าเม็ดเดียว จับสามคู่บนมามีห้าแปดสองตัวเด่นนะครับตัวร่องคือเก้าแปดสอง นะครับ อ่านจากทั้งล่างถึงทั้งเทิงเด้อครับนี่ครับ อืม สำหรับเลขวิ่งบนนะครับวิ่งบนคือแปดนะครับ วิ่งบนแปดเน้นๆไปเลยแปดครับ อืม จับคู่เด่นบนนะครับ แปดสองกับแปดสาม เพราะว่าอ่าเพิ่นวิ่งแปดเพิ่นก็เอาแปดนั้นเป็นหลักสิบนะครับก็คืออ่าแปดสองกับแปดสามนะครับอาจจะบางท่านบางคนอาจจะติดทั้งบนทั้งล่างไว้ก็บ่เป็นหยัง ครับ สำหรับสามตัวบน ก็คือเก้าแปดสอง ห้าแปดสองนะครับก็เอาง่ายๆว่าตัวเน้นบนนี่คือแปดสองแหละครับพ่อพี่น้องครับ เป็นชั้นอ่าในส่วนของตัวเลข อ่าของปูสี่ห้านะครับค่ายนี้กับงวดที่แล้วกับเขานะครับพ่อพี่น้องครับงวดนี้ก็ แอดก็เลยตามต่อนะครับงวดวันหนึ่งก็บ่ได้ลงให้พ่อพี่น้อง เอฟ ซี ดอกแต่ว่าก็ เพิ่นส่งมาให้อยู่เนื่องจากว่าอ่าแอดนี่ ไปตามหลายหม่องหลายบอลนะครับก็เลยบ่มีเวลาสิลงจังซี่ล่ะเมื่อนี้ก็เลยถือโอกาสว่าเอ้ามันว่างพอดีก็เลยฟ้าวมาลงให้พ่อพี่น้องรู้จักกับตัวเลขแนวทางสำหรับผู้ที่กำลังติดตามปูสี่หาอยู่กันนี่เด้อครับตัวเลขนะครับเพิ่นเน้นมาแล้ว อืมเดี๋ยวจังไรเฮาก็สิมาคอยติดตามไปโค้งสุดท้ายว่าเพิ่นสิมีการเปลี่ยนแปลงอีหยังใดๆบ่ นะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ผมก็สิร่วมอ่าสามสำนักไว้นะครับมีปู อ่า สี่ศูนย์นะครับปูสี่ห้าแล้วก็ปูห้าเจ็ดแปด ไว้น้ำกัน นะครับชัดเจนเด้อพ่อพี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อ นะครับ อ่าขอย้ำอีกรอบนึงนะครับปูสี่ห้างวดสิบหกพฤศจิกายนสองห้าหกสี่ อ่าบนวิ่งแปด จับคู่ เด่นแปดสองบนนะครับ แปดสามล่าง นะครับก็คือเฮาสิมาซื้อบนกับล่างไว้ก็แล้วแล้วแต่แล้วแต่พ่อพี่น้องที่สะดวก นะครับ จับคู่สามตัวบนนะครับมีเก้าแปดสองกับห้าแปดสองตัวเน้นคือห้าแปดสองนะครับในส่วนเลขล่างกับวิ่งห้าโคโลครับพ่อพี่น้องครับ อ่านี่ละครับก็ลองเอาไปวิเคราะห์เป็นแนวทางเบิ่งอ่าพ่อพี่น้องกำลังติดตามอยู่เนี่ยเดี๋ยวแอดสิติดตามให้ทุกช็อตทุกช็อตทุกช็อตนะครับพ่อพี่น้องครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ อ่าบางที่ได้ตัวได้แต่ตัวเลขมาเนี่ยแอดก็สิร่วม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 กันออกในคลิปเดียวเลยมันสิสะดวกสิง่าย ครับ อืม อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ อ่าบัดนี้ก็สิไปเปลี่ยนในส่วนของเลขปูสี่ศูนย์ครับพ่อพี่น้องครับว่าปูสี่ศูนย์เนี่ย สิให้มาจังใดนะครับงวดวันนึงนี่ให้ถือว่าปูสี่ศูนย์นี่ดังระเบิดเลยครับพ่อพี่น้องครับแต่ว่าตัวเลขน่าเสียดายนะครับตัวเลขปูสี่ศูนย์ว่าเข้างวดวันนึงนะครับงวดนี้เพิ่นก็ให้มาต่องวดคือกัน อ่า เอาง่ายๆว่าสามสำนักนี่ บอยไล่ๆกันเลยครับพ่อพี่น้องครับเฮาก็สิมาเบิ่งกันว่าปูสี่ศูนย์สิให้ตัวใดครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับตามมาฟังพร้อมๆกันครับ อ้าวขอท้าความจักหน่อยเนาะบัดนี้พ่อแม่พี่น้องครับในส่วนของเลขปูสี่ศูนย์งวดที่แล้วนะครับอ่า บางท่านบางคนเพื่อที่จำบ่ได้นะครับอ่า สำหรับเลขปูสี่ศูนย์งวดที่แล้วก็คืองวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกสี่แหละครับ อ่าปูสี่ศูนย์ให้วิ่งมาหากับหก นะครับให้วิ่งมาหากับหก ตัวเน้นบนคือให้หนึ่งหามาเลยดีครับ อ่า ให้ต่องวดมานี่ให้วิ่งห้ากับหกครับ และให้ชุดล่างมาสี่ชุดนะครับสี่หาง นะครับให้ชุดล่างมาสี่หางก็คือสามห้าสามหกหนึ่งหกสองหกนะครับ ตัวเน้นนะครับตัวเน้นนะครับตัวเน้นปูเน้นล่างคือสามหกครับพ่อพี่น้องครับ หลายท่านหลายคนที่ติดตามนี่ก็คือที่จำกันได้ว่าเลขปูสี่ศูนย์ให้มาตัวไหน อ่า เพราะนั้นก็ ขอแสดงความเสียใจนำหลายท่านหลายคนที่บ่ถือนำเด้อครับงวดวันหนึ่งก็ได้งวดนี้ก็เลยเอาไหมผู้ให้แก้ตัวมาต่องวดเลยครับพ่อพี่น้องครับก็ลองเอาไปวิเคราะห์เป็นแนวทางนะครับในส่วนของเลขคำนวณหรือว่าเลขในส่วนนี้เนี่ย ต้องเข้าใจว่ามันมีผิดมีถูกเป็นธรรมดานะครับ อืม ให้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็ว่าได้ครับโปรดให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมถูกผิดก็อย่าว่ากันครับพ่อพี่น้องครับ เพิ่นให้มาเพิ่นก็อยากเฮ็ดอยากสร้างเพิ่นก็อยากให้พ่อพี่น้อง เอฟ ซี ได้มีโอกาสได้มีโชคมีชัยนำกัน แต่ว่ามันบ่ถูกกะเฮ็ดใดได้เนาะพ่อพี่น้องเนาะเออบัดนี้เฮาก็สิมาเบิ่ง อ่าในส่วนของงวดสิบหกพฤศจิกายนสองห้าหกสี่นะครับ เพิ่นก็ให้เป็นเลขวิ่งมาครับพ่อพี่น้องครับ เลขวิ่งล่างว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นให้เลขวิ่งล่างมาหนึ่งกับสองเด้อครับพ่อพี่น้องครับ เลขวิ่งล่างให้มาหนึ่ง กับสอง นะครับผมขีดไว้ให้อยู่ได้ละอันนี้ก็ได้ เนาะเดี๋ยวพันธิว่าให้สิบสองพันธิว่า นี่ครับนี่ให้หนึ่งกับสองมานะครับ ให้หนึ่งกับสองมาแล้วเอ๊ะงวดนี้แปลกนะครับ อ่าปูสี่ศูนย์เพิ่นให้มาแค่สามหางนะครับล่างงวดก่อนเพิ่นให้มาสี่หางงวดนี้เนี่ยเพิ่นตัดให้เหลือหน่อยลงมาก็คือมีสามหางเท่านั้น ก็คือสองสาม สองห้าสองเก้า นะครับให้มาสามหางให้ว่าสำหรับผู้ซื้อเนี่ย ก็ถือว่า สิได้หาซื้อง่ายลอตเตอรี่ก็ได้เนาะ อ่าประหยัดต้นทุนลงอีกจังหน่อย อ่า เพราะนั้นก็ลองเอาไปวิเคราะห์เบิ่งคาเทียมีโอกาสได้โชคได้ชัยนำกันสำหรับในส่วนของตัวเลขปูสี่ศูนย์อ่าในส่วนปูสี่ห้าเนี่ยก็จัดให้พ่อแม่พี่น้องไปแล้วนะครับ ต้นคลิปนะครับ อ่า ปูห้าเจ็ดแปดก็จัดให้ไปแล้วนะครับซึ่งสามค่ายเนี่ยปล่อยเลขมาก แทบสิมือเดียวกันเลยครับพ่อแม่พี่น้องครับวันเดียวกันเลยก็ว่าได้ ตัวเลขที่ออกมาเนี่ย นะครับซึ่งแอดก็ได้ส่งทีมงาน อ่าไปประชิด ติดสถานการณ์อยู่พุ่นตลอดว่ามีการเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงอีหยัง นะครับพ่อพี่น้องที่กำลังติดตามอยู่นี่เฝ้าติดตามไว้กดติดตามไว้ครับ อ่ามีความเคลื่อนไหวนี่เขาสิได้รู้ก่อนหมู่ปั๊บแป๊บโหลดวันต่อไป อ่ากดกระดิ่งไว้เด้อพ่อพี่น้องเด้อเพราะว่าเวลาแอดลงคลิปมันก็สิได้แจ้งเตือนขึ้นพ่อพี่น้องก็สิได้รู้ก่อนไผก่อนใคร อืมอ่าขอเน้นย้ำอีกรอบนึงนะครับในส่วนอ่าเลขปู่สี่ศูนย์งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกสี่นะครับให้วิ่งมาหนึ่งกับสองล่างนะครับจับคู่ให้ก็คือมีสองสาม สองห้า สองเก้าครับ นี่ครับ อ่ะอันนี้ก็ที่ทวนให้เบิ้งอีกรอบนึงนะครับ ฮะอันนี้ก็เป็นในส่วนของ ปูซีหาครับ ปูซีหานี่ก็น่าสนใจเลยทีเดียวสำหรับเลขค่ายนี่ก็ได้ วันที่สิบหกพฤศจิกายนสองห้าหกสี่เนี่ย เลขปูวิ่งแปดนะครับจับคู่เด่นก็คือแปดสอง กับแปดสามนะครับแปด แปดสองนี่เป็นตัวเด่นนะครับแปดสามเป็นตัวรอง จับคู่สามตัวก็คือมีเก้าแปดสอง อ่าแล้วก็ห้าแปดสองนี่เป็นตัวเด็ดเลย นะครับตัวเน้นตัวเด็ดเพิ่นก็คือห้าแปดสอง ล่างวิ่งห้าตัวเดียวครับพ่อพี่น้องครับ อืม อ่าบัดนี้ก็สิมาเป็นปู ห้าเจ็ดแปดครับนี่ครับปูห้าเจ็ดแปดก็มาให้กันครับ ปูห้าเจ็ดแปดนะครับ เลขติดบนล่างก็มีสี่กับห้าครับพ่อพี่น้องครับสี่กับห้านะครับ อ่าส่วนวิ่งบนล่างนี่ก็คือวิ่งหนึ่งไปเลยบนล่าง อ่าวิ่งหนึ่งไปเลยบนล่างครับ ในส่วนจับคู่ให้ครับจับคู่ให้ก็มีสี่หนึ่ง อ่าห้าหนึ่ง เจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่งครับ อ่างวดสิบหกพฤศจิกายนสองห้าหกสี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ อ่าตัวเน้นคือสี่หนึ่ง นะครับเพราะนั่นก็ลองเอาไปวิเคราะห์เป็นแนวทางเวิงนะครับไก่พ่อแม่พี่น้องมีโชคมีชัยกันสุขูสุขคนสำหรับงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองห้าหกสี่ อ่าสำหรับอ่าคลิปนี้นะครับ แอดก็นำเสนอให้เป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถือพิจารณากันผู้หมุนอยู่บางกอกผู้บอกอยู่ภาคอีสานเพราะฉะนั้นแล้วเป็นเรื่องธรรมดาที่ต้องถือต้องผิด นะครับบ่ถือกับผิดเท่านั้นเลขครับพ่อแม่พี่น้องครับอ่าเฮามัก ในตัวเลขชื่นชอบในตัวเลขเพราะฉะนั้นเฮากา อ่าต้องยอมรับความถือความผิด ไปนะครับอ่ะจังไดกะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ที่ทีมไทยไว้ซ้ำนี้ครับพ่อแม่พี่น้องครับคลิปนี้จะมีสามสำนักนะครับรวมไว้ในคลิปเดียวซึ่งผมสิบ่เฮ็ดเป็นอ่าเป็นคลิปไปคลิปมันเอารวมๆรวดฟังง่ายๆสรุปกันไปเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องก็สิได้ดูคลิปเดียวจบไปเลยสามสำนักจังซี่นะครับ อ่ามันง่ายดี อ่า อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบการนำเสนอไว้ซ้ำนี้นะครับขอบคุณขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมครับคลิปหน้าค่อยมาพบมาพ้อกันใหม่กับทางช่องบุญพารวยครับพ่อพี่น้องเทพซี่ครับโชคดีมิใช่สุขูสุขคนครับสวัสดีครับ